สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Jastone วันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวเวเนโตสวนผึ้งกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีน้องสัตว์กับน้องแกะด้วยนะ ไปกันค่ะ
เข้าไปข้างในก่อน
แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะแล้วนะ นะนี่ไงถ้าเราอยากให้เราก็เข้าให้
มีน้องม้าผมยาว
โอ้ยมาที่
มันเกาจมูก
ได้เขาไหมเขาดูน่ารักนะ
เหมือนโปเต้ไหม
เดี๋ยวไปกัน ซื้อแครอทให้น้อง
เอ้ยดูตัวนี้ มีม้ากับแกะ
ม้ากินหญ้าแพ้กินแครอทเหรอ
เหรอ
เออเอ้าหนูนึกว่าม้ากินแครอท
ม้าไม่กินแครอทนะครับ
สั้นกว่าโดนนิ้วครับผม
อ๋อ
โดนนิ้วนี่ถือว่าต้องไปโรงพยาบาลเลยนะครับผม
อุ้ย
อ๋อ มันจะโดนกัดมือเหรอ
ใช่กัดมือสั้นจับก้านยื่นใบน้องม้างับใบปล่อยมือน้องม้าจะกินทั้งก้านนะครับป้อนไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนะครับจับได้รูปได้เลยนะครับ
ครับ มาก็ถือให้
เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวก็ไปชิดๆหน่อยดิ ไม่กัดหรอกม้า ระวังมันกัดมือนะ เอาดิ เอาดิ เดินให้ตัวนู้นกินมั่ง ฟันเหยินแฉะ
เรียบร้อยเลย ตัวมันเล็กอะผมทรงเลยวะเนี่ย
เอ้ยตัวเล็กไม่ได้กินเลยว่ะ ให้ตัวเล็กกินนี่
เออ เราไม่ได้กินเลย
โอ้ย ตัวใหญ่กินหมด
โอ้ยดูตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยนะคะ
ไม่เป็นไรมันกินฟาง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปดูแพะต่อ
ดูน้องแกะ
มันแกะ มันแกะก็ดูน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าย
โอ้โหแพงเหมือนกันนะ
ใช่ ดูความน่ารักของน้องไป
มาก็จับได้เลยนะครับ
จับได้เหรอคะ
จับได้ อ๋อ จับไหม เออ
งับเข้าให้
ถ่ายเปล่า ถ่ายรูปเปล่า เออ เออ อ่ะ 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 ไม่กลัว
ฮะ
มีตัวเล็กด้วย ไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่ทัน
ตัวเล็กน่ารักจังเลยอ่ะ แก ไอ้ตัวนี้มันทำอะไร มันคันนะ ขอเกาคอหน่อย
เจ้าคอหน่อย
ขนปิดตาแล้วมองถนนเห็นไหม บ๊ายบาย ไปแล้วนะพี่แกะ
ไปค่ะ ไปต่อ นี่เขาไม่ได้ใส่หมวก
ไปแล้วนะพี่หมา
ไปแล้วปะ
นกแก้ว
เต็มเลยนกแก้วแบบตัวใหญ่
เกาะเต็มเลย
สีสันสวยมาก ตัวมันเริ่มเลย
ไป เราไปดูบ่อปลาคาร์ฟกันเถอะ นี่มีซุ้มให้เดินด้วย
ไปจ้าโอ้ยเหมือนอยู่เชียงใหม่เลยอ่ะ
มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อบินเนี่ย ผีเสื้อ โอ้โห ผีเสื้อสีดำ
ดูดิ อันนี้มันโซนสีแดง
เออ แดงจริงอ่ะ ดูดิ
ลูกค้าสนใจเล่นเกมปาโป่งยิงปืนไหมคะ ด้านในนั้นจะเป็นบ้านปลาคาร์ฟนะคะ ลูกค้า
ครับ ด้านในเดินเข้าไปตรงนี้เหรอครับไป ดูวิว
ไหนว่าที่ปลาคาร์ฟอู้
มีหงส์ด้วย
มีนกไก่ด้วย
เขากลัวตกน้ำอ่ะ
เขาก็กลัวเหมือนกัน
<laughs>
เราไม่สู้นะคะ
โอ้ไม่มีคนเลย มีแค่เราสองคน
ใช่
บ้านปลาคาร์ฟนี่ไง
บานเลยตอนนี้เขาไม่ให้นมปลาคาร์ฟ
เนี่ยดูปลาคาร์ฟสิ
เยอะมาก
บานเลยอ่ะ ปลามันนึกว่าเราจะให้อาหารไง เฮ้ยตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กสวยอ่ะ
นี่มันเป็นแบบลูกๆนะ
เออมันว่ายเป็นวงกลมนะโอ้ยดูดิ
เป็นนมไงให้นมปลาคาร์ฟ
ให้นมอะไรนะ
นมนี่ไงเอาไม่ใช่ค่ะ
เป็นอาหารให้นมอะไร <laughs> ปลามันว่ายตามเลยอ่ะ
บอกว่าดี อุ้ยดูดิตาเราจริงด้วย
ปลามันว่ายตามเรามา
นี่ปลาคาร์ฟอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหดีมากเลยเนี่ย
โอ
ดูดิ้เห็นป่ะมีเรือยอชต์ด้วยอ่ะเนี่ย
อากาศดี ไม่มีคนเลยด้วย เราน่าจะเป็นสองคนแรกที่เข้ามา เพราะเรามาแต่เช้า คนตื่นไวย่อมได้เปรียบ
ใช่นกที่ตื่นเช้าย่อมเป็นนกที่ ฉลาด
เฮ้ยย่อมเป็นนกที่ได้กินหนอนก่อน
ไม่มีหนอนสักตัว
แต่เขาไม่ชอบหนอนเขากลัวหนอน <laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปดูเต่ากับกระต่าย แต่เราเจอนี่
น้องเป็ดหัวเขียว
น้องเป็ด ดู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 น่ารักมาก วิ่งหนี โอ้บานเลยเนี่ย เป็ดหัวเขียวน่ารักจังเลย
น่ารักจริงอยู่เป็นฝูงเลย
หนีลงน้ำ
กาบกาบกาบ
<laughs> ไปดิลงน้ำดิ
ไม่ได้ กลัว
<laughs> นึกว่าจะเดินลงน้ำดูเดินดูเดิน ไหนเราไปดูเต่าเต่ากับกระต่ายกระต่ายกับเต่าใครชนะ
เต่าจ้า
เออเขาจัดกระต่ายกับเต่าไว้อยู่ด้วยกันเลยนะ
โอ้
มันวิ่งแข่งกันหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงเอ้านี่เต่าจริงเต่าปลอมป่ะ
เต่าจริง
อ๋อนี่เต่าปลอมเนี่ย
นู่นเต่าจริงอยู่ในนั้น
ใช่ มดแดง
เต่าจริง
เดี๋ยวมดแดงกัดมือนะ
นี่ถ้ามีสวนสนุกถ้าเป็นแบบมีเครื่องเล่นนะใช่เลย <laughs> ไปดูกระต่าย Rabbit Farm
ไม่ใช่แลบเป็ด
ไป
อุ้ยกระต่ายตัวใหญ่มากเลยอ่ะนู่นนู่นดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ใหญ่มากจริง
นี่กระต่ายหรือแมวเนี่ยนู่นคู่นี้มันกำลังตะบุยตะปุยกัน เนี่ยมันสปุยกันเนี่ย เห็นไหม ว้าย18 บวก <laughs> ไอ้ตัวนี้สีเหมือนไอ้ปิงเลยเนี่ยสามสีเนี่ย ไปดิเข้าไปดิ
รูปแต่
เอาแค่เข้าก็สะดุดและ วิ่งตามอ่ะน้องวิ่ง <laughs> เอาแล้วเอาดิเอาดิ เออมาแล้วข้างหลังข้างหลังจู่โจมแล้วระวังเหยียบน้องนะอุ้ยมันล้อมเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมาปะเนี่ย
ข้าล้อมเจ้าไว้หมดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้าเริ่มกลัวแล้วอ่ะข้า เลี้ยงของขาด้วย ตาเหนียวเหนียวเนี่ย
วิ่งเข้ารูออกรู
ขอรูปหน่อยดิ
เฮ้ยยืนแล้ว ดู
ว้าย
กอขา
จู่โจม
กอ
ว้ายมันจะกัดขาฉันไหมเนี่ยตัวใหญ่
ไม่เป็นไรเราใส่รองเท้าบูทข้างหลังเข้าอีกเอา
ว้าย ว้ายนี่นะฉันใส่กระโปรงว้าย
โอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่นะเนี่ยเอ้ยอันนี้น่ารักว่ะ
นี่
ตัวมันเล็กเขาลองเข้าไปสิ
ไปเลยจ้ะ
อย่ากัดรองเท้าฉันนะตามน้องตามช่วยด้วยน้องตาม
เร็ว
ช่วยด้วย อุ้ย อุ้ย หนู เอ้ยน่ารักอ่ะ ไอตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ห้ามดึงหูเขาบอกห้ามดึงหู
โอ้มันน่าบีบจริงๆอ่ะ
ขนมันน่าจะนุ่มไหมเฮ้ย <laughs> มาแล้วจุด
เออ มันเชี่ย
นี่ดูน่ารักว่ะ
ไอ้ดูดิ
หูตั้งอ่ะ
โอ้ตาย
<laughs> ดูหูตั้งด้วย
เหมือนตุ๊กตา
ไป ออกจากโซนกระต่าย
กวาง
โอเคเราเดินไปโซนอื่นกันเลย
ไป
บ้านควาง ไปดูควาง
เนี่ย
ควางซิก้า
จ้าสามนะคะ
อุ้ยแต่น้องดูหิวอ่ะให้น้องไหม
มันจะลุมเวลาให้อาหารวันนี้จะเป็นกล้วยอะค่ะ ถ้าให้เขาก็จะลุมหน่อยค่ะถ้าเข้าด้านในเขาชอบกิน
อ๋อ
เอาดิ
กล้วย
<laughs> ก็ให้ข้างนอกนี่แหละไม่ต้องให้ข้างใน
ไม่เอาเขาให้จุดอยากให้จุดให้
แมวเขากลัวมันชนแล้วเนี่ยดูเขามันดิ
ชนหรอมันเป็นเรนเดล
มันจะชนไหม
เขาไม่ชนค่ะเขาขอกินเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวก็ถือให้
<laughs>
เขาให้บ่อยแล้วทุกคนเห็นเขาให้บ่อยแล้ว เขาจะถ่ายรูปให้ด้วยนะเอาดิ
จิ้มแล้วมันก็งับเองอะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
กล้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไป
ดำเนิน เปิดเข้าไปได้เลยครับ
ได้ค่ะดันเข้าด้าน
มันจะวิ่ง
พี่ไม่เข้าไป
ในค่ะ
ออก
กับหนูเหรอพี่
ให้ตัวนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยมัน
ไม่ได้แล้วน้องจะกินน้องบอกหิว
เข้าไปมันลุมเขาแน่เลยนะ
ใช่
ใช่ถ้าให้เข้าไปเขาก็จะลุมๆหน่อยค่ะเพราะเขาชอบกินกล้วย
แค่นี้ก็จะกินมือผมก่อนแล้วตะแกะ ตัวนี้มั่ง
ดูน้องดิ
ตัวนี้ตัวนี้
แต่ตัวนี้เขาสวยมากเป็นตัวผู้
พอแล้วไอ้ตัวนี้มั่ง
กวางหรือลิงเนี่ยเลี้ยงผิดประเภท
แต่ชอบกินกล้วย
อุ้ยล่วงแล้ว
ว้าย
แอบให้ตรงล่าง
มีตัวเล็กก็มันไม่กล้าเข้ามา
อุ้ยเอาไม้ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม้เข้าคอ
หิวจัด
เออมา
เอาไม้ไปด้วยตะกี้โธ่ เราโยนมาให้ตัวข้างหลังมั่งตัวข้างหลังไม่ได้กินเลย ตัวเล็กๆอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว
เข้าไปมันลุมเขาแน่เลย
ใช่ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าหนูหนูได้กินยังเนี่ย กินเลย
กินแล้วได้กินแล้วคนละชิ้นสองชิ้นนะ
ไม่ได้กินเลยผมยังไม่ได้กินเลยครับตอนนี้กินบ่อยแล้วขาวงอกเลยเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
โกโก้
ใช่
เอาจับเลย
โกโก้กัมมี่
เออ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
เคยมีเด็กขึ้นไปขี่มันไหม
ขี่ไม่ได้อะค่ะน้องขาเล็กเกินไปอะค่ะน้อง
อ๋
อ๋อ
ไม่ไหว
อมันไม่แข็งแรงเหมือนม้าเนาะขามันไม่ใหญ่
ใช่ แต่ขาเล็กจริงอ่ะ
ขาเดฟเป็นตะเกียบเลย
<laughs>
กลับบ้านไหมล่ะไป
เออตัวนี้มันนิ่ง
เขาชอบให้เกาคางค่ะเขาชื่อโกโก้
โกโก้เกาคางยังไง
นี่ไง
ใช่
เอ้ยนิ่งเชีย
ไม่นิ่งนะ ไป
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันครับ <laughs>
อันนี้เราจะพาไปหลายที่ไหนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปดูกัน
ที่นี่ก็มีแค่นี้นะมีแต่เต่าไปดูเต่าไหมเต่าออกมาแล้ว
ใช่
โอ้สวยนะเนี่ย
ตัวใหญ่มากพี่วัด
จับไม่ได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวเขากัด น่ารักจัง แอบอุ้มเป็ดกลับบ้านไหม
เออไปเอาเป็ดหัวเขียว
เนี่ยหัวสีเขียวอะเท่อะ
เหมือนแบบในการ์ตูนเลยอะที่แบบว่าดูดีแล้วมันว่ายน้ำเป็นฝูงเลยไปทางนี้ได้เนี่ย
เออ ได้นี่จะเป็นโซนร้านอาหารมั่ง
ใช่ร้านอาหารกับไอศกรีม
อันนี้ตัวอะไร
ห่านจ้าอุ้ยบางห่านมันจิกนะที่ลงมามีห่านอยู่ 3ตัวเขา
ก็จิกกันดิ น่ะ มันขู่เขาอ่ะ
ไม่มีบันไดสีสีด้วย
<laughs> อันนี้เหมือนกับเขาไม่ได้เปิดให้เข้าเปล่าเวลาของฝากอ่ะมันจะเปิดเฉพาะแค่วันหยุด
ก็จะเป็นแนวสีสันสีสันหน่อยสำหรับคนที่ชอบแบบ
ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ย
colorful
ไปเราไปดูไร่องุ่นกันต่อกรงนกก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่มาก
มีนกแก้วอ่ะเนี่ยร้องกันตลอดเวลาเลย
อุ้ย ดูดิ
บานเลยอ่ะ
เขาบอกว่าระวังเครื่องของมีค่าด้วยนกที่เนี่ยเป็นโจร ที่เห็นในรังอ่ะข้างล่างอ่ะมีทองเต็มไปหมดเลยนะฉกได้เพียง5 บาท
เชื่อดีปะเนี่ย <laughs> อันนี้เราออกมาจากอะไรนะ
เวเนโต
เราจะไปเที่ยวไร่องุ่นกันต่อ
ไร่องุ่นมีสุขเขาบอกว่ามันแบบมันสวยไม่รู้ว่าเก็บองุ่นได้หรือเปล่าอยากไปเก็บองุ่น
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันวันนี้เราออกมาเช้าได้ไปเที่ยวหลายที่
เรามีเวลาเที่ยวเยอะมาก
แต่เรากลับวันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่องุ่นเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนตอนแรกว่าจะไปไร่องุ่นดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรก็เลยว่าจะไปที่อะไรนะ
แต่ว่าใช่ ไฮแลนด์จ้าไปให้อาหารยีราฟนะคะเพราะเราจะไปหา location ที่เข้ากับสีชุดของน้องบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ไฮแลนด์ไปดูยีราฟกัน ไป ตอนนี้เราก็ถึง
ไฮแลนด์จ้า
ที่นี่เขาว่ามียีราฟคอยาวด้วยนะไม่เหมือนที่อื่น
อะไรยีราฟใหญ่คอสั้นย่อส่วนร้อน
<laughs> นี่ด้านหน้า
มีกาแฟด้วย
ร้านกาแฟด้วย
โอ้โหโคตรเยอะ
เป็ดปลาคาร์ฟได้หมดเลยค่ะเซตละ100 บาทค่ะ
อ๋อ
อ๋อแบบตะกร้าเดียวจบ
ใช่ค่ะ
สีนี้สีเขียว
บาย มีร่มให้ด้วยนะแต่เราไม่เอาไปเราทนแดดทนฝนอยู่แล้ว
นี่ไง เขาจะมีบอกเลย บ่อปลาคราฟบ้านม้าแคะ บ้านแพะแองเกรามีเรื่องจะอยากรู้ขอคำถามครับ
ว่า
ที่สวนผึ้งมีแกะกับม้ากี่ตัวครับ
ติ๊กตอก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 
<laughs> มีทุกที่เลยครับ ใครไม่มี
นี่เขามีรถด้วยนะ แต่เราเดิน
โอ้ย ขาปวด
<laughs> สวนผึ้งไฮแลนด์
ไทยแลนด์ ความจริงเขาน่าจะไปจ้า เหนื่อยมากเลยจ้า ทำไมเราเดินแป๊บเดียวเราก็เหนื่อยแล้ว เรียนอังกฤษ
ใครเป็นผู้ดีอังกฤษ ผู้ดีอังกฤษเดี๋ยวก็รู้ว่าเดินไกลแล้วจะหอบเปล่าผู้ดีอังกฤษ
Hi John
<laughs> อะไรนะ
Do you want market?
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นวงเวียน
ใช
จุดเริ่ม่ต้นของการเดิน
ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่มีคน
ไหนเราไปทางไหนไปทางนู้นนะ
เขาควรมีไอ้นี่ให้เรานะ
เนี่ยมีรถเหรอ
เมื่อกี้
เดินไกลเหมือนกันนะ
ใครอยากพาแฟนมาลดน้ำหนักสามารถแต่ว่าก็เสี่ยงกับการโดนด่านิดหน่อย เหนื่อย
เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงยีราฟเลย
ก็
วันนี้เราเจอฝูงไก่ ตรงจุดทางเข้าชมยีราฟไหนยีราฟทำหน้าไงหันมาดิ
นี่มีร้านน้ำ
นะทำหน้าไง
นี่แบบยีราฟนะ
<laughs> ไก่ตัดหน้า
เดี๋ยวจับกินเลยนะหิว
ขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ
อืม ครับ
ถ้าที่ตกพื้นแล้วไม่สามารถเก็บขึ้นมาป้อนยีราฟได้นะคะ เวลาถ่ายรูปอย่าเข้าใกล้น้องจนเกินไปนะคะ
ครับ ครับ
คุณลงด้านนี้ได้เลย
ไป จะถึงแล้ว
รับดีกว่า
เฝ้าแหละ
มันพักหน้ารอเราแล้วมันเห็นเราทีตั้งนาน
นี่แต่น้องน่ารักนะเนี่ย
หนูทำดีนะลูก
เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ มาแล้วอีกตัวมาแล้วเราว่าเราไปตรงร่มๆดีกว่ามั้งเขาจะได้ตามเราไป
มานี่เร็ว
โอ้
แต่ร่มๆแสงมันจะสวยกว่า
มานี่เร็ว ยูฮูเพื่อน
เร็วแต่เวลาถ่ายรูปอะไรต้อง
ยู ฮู อู้น้ำลายเยิ้อะเลยน้ำลายเยอะเลย
อุ ย โอ้โหย อุ้ยลิ้นไม่โอเค
ลิ้นไม่โอเค มีคนกลัวยีราฟอีกแล้ว
กลัวทุกตัวเลย เขาบอกอย่ายืนใกล้น้องจนเกินไป
ใช่แต่น้องตะปบเอา
น้องเห็นเราเหลืองๆแล้วเป็นแครอทนะบอก
<laughs>
พ่อเอาแครอทมาฝากนะ
โอ้โหลิ้น <laughs> ดิ
อุ้ยจะตกแล้วยังไม่นี่ได้เลย
จ่ายกันแยก
เออ
<laughs> สันนิบาตลูกนกกิน
ยังอ่ะ
เขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ดูลิ้นดิ
ว้าวน้ำลายครึ่งลิตรหกอยู่ที่พื้น กินไหมจ๊ะ
เวลาเราถ่ายรูปเราจะให้น้องได้ไม่ว่ามันจะสำหรับตัว
อุ้ย ลิ้นมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะแกะด้วย
อ๋อโอเค
ใช่ เพราะว่าเรามีอาหารแกะ
กรงก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเรารอให้อาหาร
มีอยู่กี่ตัว1 2 3 4 5ตัว
เดี๋ยวมาอีก
ตัวนี้หล่อสุดละเอ้าไปแล้วอ่ะ ให้อาหารยีราฟเสร็จแล้วหมดไป2ถุงโอ้โหกินยังก็ปล้นตอนแรกเรียกไม่ยอมมาด้วยนะ ไปกันต่อ ไป
น่ารักไหม
เราไปให้อาหารอะไรต่อ
ตัวอะไรนะม้ากับแกะแต่บอกว่าครับเราต้องขึ้นข้างบนเลยนะครับอู้นู่นไงใช่ปะใช่บอกว่าครับปะ
หมา อะไรงี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
เป็นสวนญี่ปุ่น
น่าจะอยู่รวมกันนะ
หรือว่าเราจะเอาอาหารปลาคาร์ฟไปให้ที่เบเนโต
โอ้โหย้อนกลับไปอีก <laughs>
กิน อยู่เป็นคณะเลย
เออนอนเล่นนอนคุกดิน
ลูกเจี๊ยบนอนคุก ตัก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  ไฮไลท์คือยีราฟคอยาวมาก
ใช่ เพราะว่าที่อื่นไม่มียีราฟ
ใช่ที่อื่นมีแต่ม้ากับแกะ
นะคะจะมีม้า มีแพะ มีกระต่ายค่ะ ให้แครอททั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
ส่วนด้านในสุดจะเป็นสวนญี่ปุ่นจำลองมีหงส์มีเป็ดให้เป็นอาหารเม็ดนะคะ
ครับไปเลี้ยงแกะดีกว่านี่ไงแกะอีกแล้ว เข้าทางไหนไป ให้น้องม้าดีกว่า <laughs> ไอคนนี้ตัดผมโคตรเท่อะ
ต้นไม้ที่นี่อ่อนโยนนะ กินเบาๆเดี๋ยวอดกินนะเพราะว่ามันตกพื้นแล้วกินไม่ได้นะ รู้ไหมสมอนสี
ฮะ
นะหัดสระสมอนสีหัดสระผมซะบ้าง
ชื่ออะไรนะ
และทรงผมเนี่ยเขาเลิกตัดกันไปตั้งนานแล้วนะ เธอจะมาตัดทรงนี้ทรงนี้เดี๋ยวนี้เขา slope เป็นทรงโคเรียเธอรู้จักไหม
<laughs> เออดูคนนี้เก่งปากสิไม่ไหวแล้วปากยาวสุดได้แค่นี้ให้น้องคนนี้มั่งดิเนี่ย
ยุวดีดูสมอนสีเป็นตัวอย่างตัวนู้น
นี่โดนหลอก
นู่นนะ
สุดท้ายแล้ว <laughs> ไอ้ตัวเล็ก <laughs> บายบายน้องม้า
ระวังไปบอกเป็ด
ไปเราเดินไปบ่อปลาคาร์ฟกันต่อน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะ
อ๋อไก่พวกนั้นมาอยู่ตรงเนี้ยมาจากตรงเนี้ยแต่ไม่มีใครอยู่ในกรงเลย
เออเขาเปิดกรงออกไปนี่ เขาปล่อยมันเนี่ย
โอ้อันนี้สวยอยู่นะเนี่ยมีไก่เล็กน้อยเป็นไก่ญี่ปุ่นนี้
ไก่ญี่ปุ่นไก่อะไรอ่ะเทริยากิหรือเปล่า
คาราเกะคาราเกะเทริยากิ
<laughs> ไปกันต่อ
โอ้ ย
ไปดูข้างในโอ้สวยนะเนี่ย เฮ้ย
อาริกาโตโกไซมัส
<laughs>
มันเข้ากันทุกที่
โอ้ซากุระเมืองไทย
ฮะ
ดูร่มรื่น
เป็นสวนที่แต่ข้างในก็มีความร้อนอยู่
มาลงมาตรงนี้
อุ้ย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 ้อุ้ยอุ้ย
โอ
ต้องเป็นใช้ปีก
นั่นน่ะมันไล่กัน วู้ฮู้ดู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 ห่านทะยานบิน อาหารให้เป็ด
อยากเห็นเป็ดหัวสีเขียวๆมีไหม
ปลาอยู่ไหน ให้อาหารเป็ดก็ได้นะ
ไม่ให้อาหารกันได้นะ ใช่
ให้หมดเลยเนี่ย มาเทกองไว้เดี๋ยวมันได้มารวมกิน มาแล้วเขาบอกแล้วให้อาหารเป็ดแล้วไม่ได้ให้อาหารปลาหรอกปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้ อู้บาเลย ไอ้สองตัวนี้ไม่มากินเหรอหรือมันหลับ กินกันใหญ่เลย
อยากถ่ายรูปกับเป็ด
เขาถ่ายให้เดินหน้ามาหน่อย ไปเราเดินกันต่อเลยเราแวะถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ตรงนี้เป็ด
ตากล้องเราไปไง ไปแดดเริ่มแรงแล้ววันนี้
ถ่ายรูปกับเป็ดได้ไหม อยากได้รูปกับเป็ดตรงเนี้ย เดี๋ยวจะให้อาหารมันเหมือนคนเลี้ยงเป็ดยัง
เหมือนละคล้ายๆอยู่ <laughs> ดูการแอคกล้องเป็นไงดูการแอคกล้องเป็นไง
เป็ดไข่กันจ้า
<laughs> โอเค ไปเราเดินมาต่อดีกว่าไปห่านดุเหมือนกันนะเนี่ยอ้วนไปเถอะตะกี้มันยังไล่ตีกันเลย
เป็ดแบบ original อุ้ยมันผัดขนน่ะพี่ไงผ้าห่มขนเป็ด
<laughs> ใช่เหรอเขาใช้ขนเป็ดจริงๆเหรอ
ใช่ ใช่ปะวะ
<laughs> โอ้ขนเป็ดอ่ะเขาใช้ขนเป็ดจริงป่ะ
อาจจะใช้จริง
ที่นี่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะน่าจะหมดละแต่เราก็ต้องเดินกลับไปตรงจุดที่เราเข้ามา
ใช่ ออกทางไหน แล้วว่าเป็นไก่นะ
เฮ้ยดูตัวนี้เรียกว่าเท่เลยเป็นไง
ใส่เฟอร์ขนเม้งเป็นไง
ใส่ชุดเชิดสิงโต ไป
ไม่กินกับข้าว
บายบาย
บ๊ายบายจ้า
เป็นยังไง
น้องถุงไม่รู้
โถ่เอ้ยเรานึกว่าปลาคาร์ฟแบบมันอยู่ในสวนนั้น
ไม่มีปลาคาร์ฟเลยสักตัว
ที่ไหนได้ปลาคาร์ฟอะ
เดินลัดสวนได้เลยนะคะ
อยู่ข้างบนเดินลัดสวนขึ้นไปเลย
แล้วเพราะเราเดิน
ไป เราลองขึ้นไปดูปลาคาร์ฟด้านบนกัน ว่าจะมีเยอะหรือเปล่า
เอาน้ำโค้กค่ะ
บ่อปลาคาร์ฟ โอ้ก็สวยนะเนี่ย ปลาคาร์ฟก็มีตัวใหญ่ๆ แต่น้ำไม่ได้ใสมากก็โอเคอยู่มีน้ำตก แต่น้ำไม่สนปลาคาร์ฟละ สนใจน้ำละร้อน นั่งก่อน ได้อะไรมา
โครก ไม่บอกแล้ว
ร้อนมาก น่าจะเป็นจุดสุดท้ายจริงๆแล้วแหละ ไม่น่าจะมีจุดอื่นแล้ว นี่คงแค่นี้แหละคลิปนี้เดี๋ยวเราน่าจะไปที่อื่นกันต่อน่าจะเป็น EP หน้า
ใช่ค่ะ โอเค
เป็นไงบ้างคะ
ร้อนมากเลย
โอเคไว้กันเจอกันใหม่ EP หน้านะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe กดติ๊ก ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ไป
เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเยี่ยว
หน้าไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้ย โคตรร้อนเลย